ชิวไปกับช่าง EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น Lambretta X300 X200 นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว G350 นะครับการแกะและการเปลี่ยนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันด้านในได้เลยครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะเห็นตรงนี้เนาะมันจะมีที่งัด ลูกค้าจะใช้ไขควงปากแหลม หรือว่าจะใช้อะไรแหลมๆแทงก็ได้ครับ พอแทงเสร็จปุ๊บก็สามารถแกะออกมาได้เลย เนี่ยครับแกะมาเจอก็จะเป็นแบบนี้ครับถ่านจะอยู่ฝั่งนี้ เนี่ยครับถ่านครับลูกค้าก็เหมือนเดิมครับ ลูกค้าสามารถใช้ตัวนี้แกะออกมาได้เลย ดันออกมาได้เลยครับ ก็ควรระวังก็คือ อย่าแทงให้โดนพวกเนี้ยครับไม่งั้นมันจะขาดแล้วมันจะใช้ไม่ได้ ใช่ก็สามารถเนี่ยครับดันออกมาได้เลยแล้วลูกค้าก็สามารถดูตัวนี้ แล้วก็เทียบซื้อได้เลยครับผมครับวิธีใส่ก็เหมือนเดิมครับ พอออกมาปุ๊บลูกค้าก็ดันเข้าไป แล้วเข้าไปเสร็จปุ๊บ วิธีการประกอบ ผมแนะนำให้ใส่กับเคสตัวนี้ก่อน ใช่ครับเป็นเคสตัวนี้ พอทุกอย่างลงล็อกปุ๊บใช้ตัวนี้นะครับ ประกบที่ตัวนี้ พอประกบเป็นรูปร่างอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็สามารถประกอบอย่างนี้ได้เลย ปึ๊บเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สามารถ
และนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระความรู้ดีๆนะครับผมที่ในช่วงชิวไปกับช่างนะครับผมนำมาฝากกันนะครับใน EP หน้านะครับผมเราจะนำเนื้อหาสาระความรู้อะไรดีๆมาฝากให้กับทุกท่านนะครับผมชาว Lambretta ให้ได้ชมอีกนะครับผมติดตามให้ดีกับชิวไปกับช่างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ